เอาผักบ้างสวัสดีคร
ผักสัดแล้วนี้
บ ผักสดแล้วมี
มีผักสดแล้ว
ไม่กินผักต้มบ่
ที่บ้านเยอะแยะ
เราเอาแมงดากับเห็ด
จ้ะ
แม่พิเศษหน่อยได้ไหมใส่ปลาทูด้วย
ได้ก็ใส่ปลาทูให้อยู่
เหรอ
มีมะเขือด้วยเอาไหม
ไม่เอามะเขือ
ไม่เอาไม่เอามะเขือเนาะโอเค
ไม่เอามะเขือเอาเผ็ดเผ็ดเด้อ
เอาใหม่ก็แล้วกันจ้ะ
เอาเผ็ดเผ็ด
จ้ะ
อันนี้ตำกันสดสด
อืม
ก็มาขยับใกล้เขาเนี่ยจะโดนคกบ้านละเนี่ย
อืม
<laughs>
คนเยอะ ก็เคลื่อนไม่มาได้
คกเคลื่อนไม่ได้
จ้ะ
มาร้านนี้ต้องมาตลาดนี้ตลาดหน้าค่าย
ตลาดสดหน้าค่าย
ตลาดสดหน้าค่าย
หรือบขสใหม่
หรือบขสใหม่
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น แล้วก็กดดันไหมคะเอาเผ็ดเผ็ด
จ้ะ
แซ่บแซ่บ
จ้ะ
ใส่เห็ดพร้อม ใส่แมงดาพร้อม
จ้ะ
หลายอย่างเนาะ เยอะไหมเนี่ย
<laughs> ก็ไม่เยอะ
<laughs> ก็ไม่เยอะนะ
<laughs>
นี่พี่เขาทำสะอาดสะอ้านเนาะ
มีเครื่องซีลเรียบร้อย
พี่
จ้ะ
กันฝุ่นกันแมลง
กังซีน ใช่กันฝุ่นกันแมลง ดูที่เขาใส่อะไรมั่ง หอมแดงเผา
หอมแดงเผามีเห็ดนะ
เห็ด
เห็ดแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
โอเคพริก
พ่อขายของ
แล้วก็ชูรส
ร้อน
ขาดไม่ได้คือชูรส
<laughs> ต้องใส่สองครั้งนะชูรส
นี่ไงนี่ไงอยากได้หัวแมงดาถามพี่เขาสิไปซื้อมาจากไหนเราหา
<laughs> เป็นของแม่พลอยอร่อยมาก เหมือนของแท้
เราตามหา แล้วมันไม่เจอเด้
เหมือนของแท้
นี่ไง
อ๋อ
ก็ยี่ห้อเดียวที่เราใช้
อืมอืมใช่
เราตามหา
ไปซื้อที่ไหน
ไปตลาดสดตามเช้า
อ๋อ ตลาดสดตอนเช้า
จ้ะ
นี่
เป็นหัวเชื้อ
เป็นหัวเชื้อเดี๋ยวนี้เขาไม่ไอ้นี่กันแล้ว
จ้ะ ใช่มันหายากนะ
หายากแมงดาหายาก
ใส่ทุกเห็ดเนาะมีเห็ดหอน
ไม่เอาเห็ดฟางอย่างเดียว
เอาเห็ดฟางอย่างเดียวนะ
เห็ดฟางไม่เห็ดเฟียง
เห็ดเฟีย
เห็ดฟางหรือเห็ดเฟียง
<laughs>
เห็ดเฟียงเห็ดเฟียงป๊าด
ประมาณนั้น
พวกนี้ต้องแซ่บ
ปลาทู จ้ะ
เอาเรื่องอะไรแบบใช่ยังเนี่ยแบบ
แค่นั้น เห็ดบดเห็ดบดก็บ่เอาบ่
บอเอาเห็ดเฟืองอย่างเดียว
อร่อยนะ
บออยากกินเห็ดเฟืองอย่างเดียว
ใส่ทีนี้ จ้ะ
ไม่เห็ดเฟียงเดี๋ยว
แค่นี้ไม่ใส่มะเขือเผานะก็แค่นี้
ไม่ใส่มะเขือเผาแค่นี้ไม่
ค่ะอุ้ย
อุ้ยอุ้ยเฮียเฮีย เฮียเสียเฮียเสียได้เสียได้ชดเชย
ชดเชยชดเชย ชดเชยชดเชย
มีการชดเชยเฮ้ยเห็ดกระโดด เฮ้ย ไปไหนก็อวนอวยกับแม่ค้าเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ละตั้งแต่นู่นน่ะในเมืองมาแล้ว
อืม
โอ้เป็นตาแซ่บ
ประมาณนี้จ้ะเสีย นี้ประมาณนี้
พอแล้วเนาะ
จ้ะพอแล้วแค่นี้
อาหารเย็นเรา
ประมาณนี้
ประมาณนี้
ถ้าชอบนัวก็ใส่อีกได้
นี่แม่ค้ายังมาไม่ครบนะเนี่ยเพราะเรา มาถ้ามันเย็นๆนี่หลายร้านเนาะแน่นเนาะ
ค่ะ
อันนี้เรามาเช้า มีหมดทุกอย่าง อาหารไทย อาหารอีสาน
มื้ออื่นแล้วตลาดนัดมันเป็นนัดไง
อ๋อมืออ๋อมันต้องมีนัดใหญ่
พรุ่งนี้นัดใหญ่พรุ่งนี้นัดใหญ่จ้ะ
ครับ
อ๋อนัดทั้งมีนัดคนมาถึงเยอะ
เยอะ
ครับ
นี่ก็เยอะแต่ตอน 4-5 โมงไปแล้ว
อ๋อ
ตอนแดดร่ม
คนก็เต็มนะ
เอ
แดดร่มลมตก
อ
ใช่แดดร่มที่ตอนนี้มันร้อนเขาก็จะเดินเย็น
ใช่เขาก็ไม่อยู่ร้อนๆเนาะ
จ้ะ
หนูมันอึดถึกทน แดดก็บ่กลัว
จ้ะ
ข้างๆโอ้ขายกล้วยทอด
จ้ะ
หนูจำไม่ผิด
จ้ะ
จักบาทจ้ะ
30 บาทครับ
30 บาท
บาทพี่เอากำไรมาจากไหนเนี่ย30
<laughs>
บาทเนี่ย
ครกละ5 บาท
ฮะ
ครกละ5 บาทประมาณนั้น
เอากำไรครกละ5 บาทป้า30
จ้ะ
บาท
ประมาณนั้นจ้ะ
ขอบคุณครับ ขอยังไทยอุดร โอ้กล้วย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  กล้วยให้ลูกกล้วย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  โอ้กล้วยสวยไอ้
ไข่มันมีไปแล้ว
ลูกแกไม่กินลาบกล้วยเออลาบหมู <laughs> เขาบอกลาบหมูค่อยจะบอกกล้วยค่อยบอกลาบหมู <laughs> ไปกับหมูกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนบอกฮะ
ก็หมูน้ำเพิ่ม ได้เวลาแล้ว
ไปกลับบ้านไปหาลูก
เดี๋ยวจะมืดจะค่ำ
นี่ เราซื้อแมส แล้วเราก็นี่
ซื้อแมสมาแล้วเด้อแล้วก็มีเครื่องตรวจไอ้โควิด
นู่น FC หันดูไปฝั่งนู้น จุดเด่นสะดุดตาเหลือเกินนั่นนั่นรถเจ้าเฮ้ยไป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 
ไป
ไปไป
เปิดท้ายรถ
เปิดท้ายรถ
รถมาแล้วเร็ว
เอารถมาโอ้ยโอ้ยรถมาโอ้ยเร็ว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  เร็ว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 แม่สะดุดตาขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดี